เราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มพิเศษ เช็คกี่ครั้งก็ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มพิเศษ ที่ได้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2564 และในขณะนี้ได้มีการปิดลงทะเบียนไปแล้ว หลังจากที่ท่านลงทะเบียนสำเร็จ เมื่อท่านเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ระบบจะแจ้งว่าสถานะของท่านอยู่ระหว่างตรวจสอบ แล้วท่านจะทราบได้อย่างไรว่าท่านลงทะเบียนไปแล้ว ท่านจะได้รับสิทธิ์เราชนะหรือไม่ ให้ท่านทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ในวันที่ 28 เมษายน 2564 เป็นต้นไป ให้ท่านเข้าไปที่ www.raochana.com เพื่อตรวจสอบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ หรือโทรสอบถามการได้รับสิทธิ์ที่หมายเลข 02-111-1122 กด 2 กด 0 เพื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ค่ะ 2. เมื่อท่านตรวจสอบแล้วพบว่าได้รับสิทธิ์ ท่านจะได้รับเงิน 7,000 บาท และจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ ซึ่งในขณะนี้รัฐบาลได้ประกาศขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์เพิ่มอีก 1 เดือน ขยายแค่ระยะเวลาการใช้สิทธิ์นะคะ ไม่ได้เพิ่มจำนวนเงินแต่อย่างใด และผู้ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มนี้จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 เมื่อถึงวันที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ ท่านจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ท่านจะใช้สิทธิ์ได้ 2 วิธี ให้ท่านเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง คือ 1. ท่านจะใช้บัตรประชาชนคู่กับการสแกนใบหน้า วิธีนี้จะใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปธนาคาร 2. ท่านใช้บัตรประชาชนคู่กับการใส่รหัสพิน 6 หลัก หากท่านยังไม่มีรหัสพิน ท่านสามารถตั้งรหัสพินได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ แต่ก็มีบางท่านที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่ธนาคาร เช่นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ท่านสามารถให้ลูกหลานหรือญาติโทรสอบถาม เกี่ยวกับการประสานให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เพื่อยืนยันตัวตนให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางได้ ที่หมายเลข 02-111-1122 กด 2 กด 0 ค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านไหนมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาไม่เข้าใจในจุดไหน สามารถสอบถามหรือคอมเมนต์คำถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ อ้อยจะตอบทุกคอมเมนต์ อาจจะช้าบ้าง ต้องขออภัยที่ให้ทุกท่านรอนะคะ เราจะผ่านสถานการณ์โควิด-19 ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ